เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันกลุ่มที่ 7 จะมานำเสนอแนวคิดต่างๆ ภายใต้หัวข้ออาการปวดหลัง โดยมีสมาชิกดังนี้ นายทัพปาดขำขุนจุ้ยเลขที่ 9 นางสาววรรณรดีบุญทองเลขที่ 14 และนางสาวธัญรัตน์เทียมแก้วเลขที่ 19 ค่ะ ภายใต้หัวข้ออาการปวดหลังนะคะ ได้มีประเด็นคำถามมากมายที่ทางกลุ่มของดิฉันได้รวบรวมมาไว้แล้ว โดยคำถามหลักๆ มีดังนี้ค่ะ ด้านการนั่งทำงานนะคะ 1. โต๊ะที่นั่งทำงานมีลักษณะอย่างไร 2. นั่งทำงานที่โต๊ะเป็นท่านั่งแบบไหน และ 3. นั่งทำงานที่โต๊ะเป็นเวลากี่ชั่วโมงต่อ 1 วันค่ะ ด้านการนอน ตอนนอนเป็นท่านอนแบบไหน เตียงที่นอนมีความแข็งระดับไหน และนอนหมอนสูงต่ำต่างกันมีผลหรือไม่ และสุดท้ายนะคะ ด้านการใช้ชีวิตประจำวัน มีท่ายืนเป็นอย่างไร ยืนหลังค่อมมีผลทำให้เกิดอาการปวดหลังหรือไม่ และมีท่าเดินเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะจากประเด็นคำถาม 3 ด้านเมื่อกี้นะคะ เราได้นำคำถามที่สำคัญ 5 คำถามเนี่ยมาวิเคราะห์คำถามและสมมติฐานค่ะ 5 คำถามนั้นก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดหลัง ท่านั่งและท่านอนส่งผลต่ออาการปวดหลังหรือไม่ เคยมีปัญหาด้านสุขภาพมาก่อนหรือไม่ เคยประสบอุบัติเหตุที่หลังมาก่อนหรือไม่ และอาการปวดหลังเนี่ยทำให้ใช้ชีวิตประจำวันยากขึ้นหรือไม่ค่ะ โดยเราก็มาแบ่งวิธีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็จัดระดับของข้อมูลนะคะ โดยวิธีการรวบรวมข้อมูลของเราเนี่ย เราแบ่งเป็น 2 วิธีค่ะ ก็คือแบบสัมภาษณ์และแบบสอบถาม แบบสอบถามเนี่ยจะเป็นการทำแบบสอบถามแบบคนต่อคน แล้วก็ทำโดยรวมผ่านระบบ Google Form ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือ Padlet Mind Map ที่เราไปทำใน Padlet เพื่อแบ่งแยกรายละเอียดปัญหาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหาค่ะ
ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ ข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลที่ได้ศึกษามาจากทางคณะผู้จัดทำเองและก็บุคคลรอบข้างค่ะ เนื่องจากทางคณะผู้จัดทำและบุคคลรอบข้างเนี่ยประสบปัญหานี้กันอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน จึงต้องศึกษาเพื่อให้พบสาเหตุต้นตอและก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องค่ะ วัตถุประสงค์มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ โดยข้อแรกคือสามารถปรับบุคลิกภาพให้ดีขึ้น เพื่อป้องกันอาการปวดหลังให้ไม่แย่ไปกว่าเดิมค่ะ 2. สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอาการปวดหลังได้ 3. งานนี้สามารถเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการปฏิบัติตนของคนที่ประสบปัญหาอาการปวดหลังเช่นเดียวกับผู้จัดทำค่ะ และสุดท้ายนะคะ สามารถใช้งานนี้ในการอ้างอิงในงานต่างๆ ได้ที่เกี่ยวกับปัญหาการปวดหลังค่ะ สมมติฐาน ถ้าเราทราบถึงเหตุผลที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังเนี่ย และสามารถนำมาแก้ไขได้ถูกวิธีก็อาจจะทำให้อาการปวดหลังนี้ลดลงและอาจจะหมดไปค่ะ ขอบเขตการศึกษานะคะ เป็นคณะผู้จัดทำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10 ครอบครัวรวมไปถึงบุคคลรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออาจารย์ค่ะ ข้อมูลหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ทางกลุ่มของดิฉันได้ศึกษางานวิจัยของศาสตราจารย์นายแพทย์พิบูล อิทธิราวิวงศ์นะคะ แล้วก็สายสวัสดิ์ปราจีนค่ะ โดยสรุปได้ดังนี้ อาการปวดหลังเป็นอาการปวดเมื่อยตึงร้าวหรือเจ็บบริเวณหลัง สามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่บริเวณคอลงไปจนถึงก้นและขา เกิดขึ้นจากหลายสาเหตุเช่น การยืน การเดิน หรือการนั่งที่ไม่ถูกท่าค่ะ การรักษาอาการปวดหลังมีได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของอาการ ถ้าเป็นอาการปวดในระยะสั้นนะคะ สามารถบรรเทาได้ด้วยตัวเองค่ะ โดยการทาครีมบรรเทาแก้ปวดหรือรับประทานยาแก้ปวดที่วางขายตามร้านขายยาทั่วไป ส่วนอาการปวดรุนแรงนะคะ แพทย์อาจจะแนะนำให้รับประทานยาแก้ปวดควบคู่ไปกับการรักษาในรูปแบบต่างๆ เช่น การทำกายภาพบำบัดหรือการฝังเข็มค่ะ ส่วนการป้องกันอาการปวดหลังนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีเช่นกันค่ะ โดยเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการยืน การเดิน การนั่งหรือการนอน รวมไปถึงการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และการออกกำลังกายค่ะ วิธีการดำเนินการนะคะ ทางกลุ่มของเราได้ใช้ iPad โทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะ ส่วนซอฟต์แวร์ที่ใช้นะคะ มี Padlet Canva Google Slide Google Form Google Document แล้วก็ Google Data Studio ค่ะ
การเรียนรู้รายบุคคลนะครับสำหรับของผมนะครับได้มีการเรียนรู้เรื่องของการตั้งประเด็นคำถาม แบบคิดวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับรวมถึงมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นผ่านแบบแพลตฟอร์มการทำงานแบบออนไลน์ การใช้งานแพลตฟอร์มของ Google for Education การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าในการระหว่างการทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็การสนับสนุนผู้อื่นในการทำงานครับ
การเรียนรู้รายบุคคลของดิฉันนะคะ ข้อแรกเลยก็คือได้เรียนรู้การทำงานผ่านแพลตฟอร์มของ Google ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Meet Classroom Document Slide แล้วก็ Form ค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพมีขั้นตอนการวางแผนนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้การออกแบบกราฟิกเนี่ยให้สื่อกับงานที่เราทำนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือได้เรียนรู้วิธีการทำงานผ่านช่องทางออนไลน์ แบบเป็นกลุ่มค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือได้เรียนรู้วิธีการอ่านจับใจความมากขึ้นเพื่อนำมาสรุปย่อยลงสไลด์ค่ะ
และการเรียนรู้รายบุคคลของดิฉันนะคะ คือได้เรียนรู้วิธีการใช้งานการทำข้อมูลบนแพลตฟอร์มต่างๆของ Google โดยเฉพาะ Google Slide ที่มีหน้าที่ในการ input ข้อมูลและตกแต่งกราฟิกค่ะ ได้เรียนรู้วิธีการทำฟอร์มผ่านระบบ Google Form โดยมีคุณครูและเพื่อนช่วยชี้แนวทางค่ะ ได้เรียนรู้การติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มาก ได้ฝึกฝนการสรุปข้อมูลย่อยเพื่อนำมาประกอบสไลด์ และสุดท้ายคือได้ฝึกการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบค่ะ การทำงานของกลุ่มนะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานของกลุ่ม 1. มีการกำหนดเป้าหมายที่ต้องการศึกษาขอบเขตในการศึกษาและลงมือทำค่ะ 2. มีการวางแผนในการทำงาน 3. มีการแบ่งตามความสามารถหรือความถนัดของแต่ละคนในกลุ่ม 4. การลงมือปฏิบัติงานตามได้รับมอบหมาย และ 5. การประเมินผลงานและปรับปรุงงานค่ะ การแบ่งงานของกลุ่มนะคะ นายทัพป่าคำผุนจุ้ย จัดการทำฟอร์มแบบสอบถาม นางสาววรรณรตีบุญทอง จัดการทำเอกสารแบบสัมภาษณ์และตรวจสอบความถูกต้องของงาน และนางสาวธัญรัตน์เทียมแก้ว จัดทำสไลด์และอินพุตข้อมูลลงสไลด์ค่ะ
ต่อไปจะเป็นผลการศึกษาจากแบบฟอร์มของ Google Form นะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนข้อมูลส่วนตัวค่ะ ข้อมูลส่วนตัวของผู้กรอกแบบฟอร์มส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพศหญิงนะคะ ที่มีอายุระหว่าง 15-18 ปี เป็นส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่ในห้อง 5/10 ค่ะ แต่ว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของนักเรียนระดับชั้นม.5/10 ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นบุคคล ส่วนใหญ่นะครับเป็นบุคคลที่นั่งโต๊ะในระดับพอดีอก แล้วก็เป็นคนที่นั่งยืดขาหลังตรงขณะนั่งทำงานที่โต๊ะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะนั่งทำงานที่โต๊ะวันละ 6-8 ชั่วโมงครับ แล้วก็ที่นั่งทำงานที่โต๊ะนั้นเป็นเพราะว่ามีการเรียนออนไลน์หรือการนั่งทำการบ้านครับ ผู้ที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีปัญหาด้านสุขภาพ แต่ไม่เคยประสบอุบัติเหตุที่หลังครับ
แล้วก็ผู้กรอกแบบฟอร์มส่วนใหญ่นะคะ เป็นบุคคลที่มีท่านอนตะแคงค่ะ เป็นบุคคลที่นอนเตียงความแข็งระดับปานกลางนะคะ แล้วก็นอนหมอนสูงค่ะ
โดยผู้กรอกแบบฟอร์มส่วนใหญ่นะครับเป็นบุคคลที่มีท่ายืนหลังตรง โดยมักจะสวมใส่รองเท้าแตะนะครับ แล้วก็มีความถี่ในการยกของหนักอยู่ที่ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ
และตารางนี้นะคะ ผู้กรอกแบบฟอร์มได้ให้ความคิดเห็นไว้ว่า กิจกรรมที่ส่งผลต่ออาการปวดหลังในระดับค่อนข้างมากเนี่ย มีการสะพายกระเป๋านักเรียน การนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ แล้วก็การยกของหนักค่ะ ผลการศึกษานะคะ รายงานตามวัตถุประสงค์ จากวัตถุประสงค์ข้อที่ 1 คณะผู้จัดทำและบุคคลภายในขอบเขตการศึกษา สามารถปรับบุคลิกภาพให้ดีขึ้นเพื่อป้องกันอาการปวดหลังให้ไม่แย่ไปกว่าเดิม ผลก็คือ สามารถปรับบุคลิกภาพให้ดีขึ้นได้อย่างชัดเจนจริงค่ะ ข้อที่ 2 คณะผู้จัดทำและบุคคลภายในขอบเขตการศึกษา สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอาการปวดหลังได้
ผลคือสามารถแก้ไขอาการปวดหลังได้จริงถึง65%ครับ งานนี้สามารถเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการปฏิบัติตนสำหรับคนที่ประสบปัญหาอาการปวดหลังเช่นเดียวกับคณะผู้จัดทำ ผลคือ งานนี้สามารถเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการปฏิบัติตนสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาอาการปวดหลังได้จริงครับ แล้วก็สามารถใช้งานนี้ 4 สามารถใช้งานนี้อ้างอิงในงานต่างๆที่เกี่ยวกับปัญหาอาการปวดหลังได้ผลคือสามารถอ้างอิงงานนี้ในงานต่างๆที่เกี่ยวกับปัญหาอาการปวดหลังได้จริงครับ
รายงานตามสมมุติฐานนะคะ คณะผู้จัดทำได้รับรู้ถึงปัญหาของอาการปวดหลัง และสามารถแก้ไขได้อย่างถูกวิธี จนทำให้อาการปวดหลังเนี่ยลดลงและอาจจะหมดไปในภายภาคหน้าได้ค่ะ
จากประเด็นคำถามและสมมติฐาน ที่ซึ่งนำมาสู่การเรียนรู้ในกระบวนการกลุ่มการศึกษาจากข้อมูลปฐมภูมิที่ได้ศึกษาข้อมูลจากบุคคลในขอบเขตการศึกษาและข้อมูลทุติยภูมิที่ได้ไปศึกษาจากงานวิจัยที่อ้างอิง ไปในสไลด์ทำให้สามารถได้ สรุปผลการศึกษาประเด็นปัญหาเรื่องอาการปวดหลังได้ดังนี้ครับอาการปวดหลังเป็นอาการปวดเมื่อยที่สามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่บริเวณคอไปจนถึงก้นและขาซึ่งเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุเช่น กิจกรรมในชีวิตประจำวันหรือเป็นผลมาจาก โรคต่างๆอาการปวดหลังเป็นอาการที่ ส่งผลต่อชีวิตประจำวันไม่ใช่กับแค่ผู้สูงอายุเท่านั้นครับแต่รวมถึงทุกเพศทุกวัยด้วยครับ โดยจากการศึกษาผ่านทางข้อมูลปฐมภูมิและข้อมูลทุติยภูมิแสดงให้เห็นว่าสามารถแก้ไขปัญหาอาการปวดหลังได้โดยการปรับเปลี่ยนบุคลิกและลักษณะนิสัยการใช้ชีวิตประจำวันครับ ส่วนการประยุกต์สู่การนำเสนอครับกลุ่มผมได้จะทำการเป็นคลิปวิดีโอสัมภาษณ์ครับโดย มีการกำหนดวัตถุประสงค์ในการนำเสนอมีการวิเคราะห์ผู้ฟัง การเตรียมทรัพยากรที่จะใช้การเตรียมเนื้อหามีการฝึกซ้อมก่อนนำเสนอแล้วก็มีการฝึกน้ำเสียงและท่าทางเพื่อให้การนำเสนอน่าสนใจครับ
ค่ะ ส่วนสรุปและอภิปรายผลนะคะ จากการจัดทำกระบวนการแก้ไขปัญหาเรื่องปัญหาอาการปวดหลัง โดยเริ่มต้นจากการตั้งคำถามเพื่อฝึกกระบวนการการตั้งคำถาม จากนั้นจึงนำมาทำเป็น mind map ใน Padlet เพื่อวิเคราะห์ปัญหาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหา และในขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำมาทำเป็นสไลด์เพื่อนำเสนอ และนำมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม ในส่วนของสไลด์จะต้องมีการรวบรวมข้อมูลในหลาย ๆ แหล่ง เช่น เก็บรวบรวมข้อมูลโดยการทำแบบสอบถาม และการเก็บข้อมูลออนไลน์โดยผ่านระบบ Google Form สรุปได้ว่ามีบุคคลกลุ่มใหญ่ที่อยู่ในวัยเรียนประสบปัญหาอาการปวดหลัง โดยมีสาเหตุจากการใช้ชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่มีอาการปวดหลังมาจากการนั่งทำงานที่โต๊ะเป็นเวลาถึง 6-8 ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากสาเหตุของการเรียนออนไลน์และการทำการบ้าน เกี่ยวเนื่องปัญหาจากสุขภาพที่เคยมีมาก่อนร้อยละ 64% เนี่ยทำให้แสดงอาการปวดหลังค่ะ นอกจากนั้นแล้วยังมีผลการสำรวจที่แสดงให้เห็นว่าการนอนตะแคงบนเตียงที่มีความแข็งระดับปานกลางและมีหมอนสูงเนี่ย ยังเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของอาการปวดหลัง รวมถึงการยกของหนักบ่อยครั้งด้วยค่ะ บุคคลในขอบเขตการศึกษาเนี่ยแสดงความคิดเห็นว่าการสะพายกระเป๋านักเรียน การนั่งเล่นคอมพิวเตอร์และการยกของหนักส่งผลกระทบให้เกิดอาการปวดหลังในระดับค่อนข้างมาก การทำความสะอาดบ้านและการออกกำลังกายส่งผลกระทบให้เกิดอาการปวดหลังในระดับปานกลาง การสูบบุหรี่ การใส่รองเท้าส้นสูง และการขับรถยนต์เนี่ยส่งผลกระทบต่ออาการปวดหลังในระดับน้อยมาก ส่วนใหญ่นะคะไม่พบแพทย์และไม่มีความคิดที่จะพบแพทย์ในอนาคตเพื่อรักษาอาการปวดหลังค่ะ เพราะมีความคิดว่าอาการปวดหลังเนี่ยเป็นอาการที่ไม่หนักหนาและสามารถรักษาให้หายได้ด้วยตนเอง แต่ความเป็นจริงแล้วจากงานวิจัยโรคปวดหลังศาสตราจารย์นายแพทย์พิบูล ธีรวิวงศ์ภาควิชาออร์โธปิดิกส์ ซึ่งเป็นภาควิชาที่เกี่ยวกับกระดูกภายในร่างกายนะคะ พบว่าปัญหาอาการปวดหลังเป็นปัญหาที่เป็นภัยต่อสุขภาพ ส่งผลทั้งทางตรงและทางอ้อม แต่ถ้าหากโชคร้ายอาการปวดหลังเนี่ยจะเป็นอาการเรื้อรังที่นำไปสู่การรักษาต่อเนื่องและหนักหน่วง เช่นการผ่าตัดและการทำกายภาพบำบัด จึงควรรักษาอาการปวดหลังอย่างถูกวิธีตั้งแต่เริ่มมีอาการเพื่อลดผลกระทบต่อไปในอนาคตค่ะ
ส่วนนี้ก็คือแหล่งอ้างอิงข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ที่ทางกลุ่มผมได้ไปทำการรวบรวมมาครับ ส่วนนี้ก็คือภาพในระหว่างที่กลุ่มของพวกผมกำลังเตรียมงานหรือเตรียมสไลด์นะครับ และนี่ก็คือภาพที่เรานั้นได้ทำการ ฝึกบริหารร่างกายจากสิ่งที่ได้ศึกษามาครับ เพื่อลดอาการปวดหลังครับผม
และส่วนสุดท้ายก็คือบรรณานุกรมของข้อมูลที่ กลุ่มเราได้ไปศึกษาข้อมูลมานะคะ ค่ะ เนื่องจากปัญหาอาการปวดหลังเนี่ยเป็นปัญหาที่พบเจอได้ในบุคคลทั่วไป ทางเราจึงได้ศึกษาข้อมูลมาได้แบบนี้ หวังว่างานของพวกเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รับชมไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้กลุ่มของดิฉันกลุ่ม 7 ขอขอบคุณค่ะ